ดี๋ยววันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับความเหงาของคน INFJ กันดีกว่าเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าไอ้ความเหงาของคน INFJ เป็นยังไง หรือถ้าเพื่อนๆเป็น INFJ แล้วอาจจะรู้สึกเหมือนผม ผมเชื่อว่า INFJ ต้องรู้สึกเหมือนผมแหละเออว่าไอ้ความเหงาของ INFJ มันคืออะไร คือจริงๆการจะทำเป็นหลายๆ type นะ แต่ผมรู้สึกว่า ทำเป็น type หนึ่งแล้วเจาะลึกดีกว่า ดีกว่าแบบเราพูดโดยรวมของหลายๆ type ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเจาะลึกเข้าไปถึงข้างในจิตใจเขาได้ ผมเลยรู้สึกว่าโอเค งั้นถ้าสมมติผมจะทำซีรีส์เกี่ยวกับความเหงา ผมก็จะเจาะแต่ละ type ในแต่ละคลิปนะครับผม ส่วนในคลิปนี้ก็คือจะเจาะลึกลงไปที่ INFJ เลย เพราะว่าเป็น type ตัวเองก็เลยสามารถ relate กับตัวเองได้ แล้วก็เอาประสบการณ์จากที่เราเคยเจอหรือว่าเราเป็นมาเล่าให้เพื่อนฟังกันได้ ก็เลยนั่นแหละก็เลยเปิดมาเป็นความเหงาของคน INFJ กัน ถามว่าจุด เด่นหลักๆของความเหงาของ INFJ คืออะไร คือการที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะมี connection ที่มันลึกซึ้งกับคนอื่นได้ คือโดยธรรมชาติของ INFJ แล้วนะ เขาต้องการความลึกซึ้ง คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ INFJ หรอก INFJ INFP ENFJ ENFP INTJ intp เขาต้องการ connection หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันลึกใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยของ INFJ อ่ะมันจะแตกต่างออกไปจากไอคนเหล่านี้สักนิดหนึ่ง คือ INFJ อ่ะมันเป็นคนที่อยากที่จะมี connection ในด้านของจิตวิญญาณ คือเป็นเป็นแบบ soul หรือว่าแบบจิตวิญญาณที่มันลึกเข้าไปข้างในที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เราสามารถสัมผัสมันได้ อารมณ์เหมือนแบบวันหนึ่งเราไปเจอคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เราเพิ่งเห็นมันแต่เราเรารู้สึกถูกถูกชะตามันจังวะ แล้วเราอยากรู้จักมันมากเลย เราก็เข้าไปทักเข้าไปคุยกับมัน ในขณะที่บางคนที่เราก็เพิ่งเจอเหมือนกัน แต่ทำไมคนนี้เราถึงไม่ชอบหน้ามันทำไมเราถึง ไม่อยากที่จะคุยกับมันเลย ทั้งที่มันก็ไม่ได้ ใช้คำพูด ร้ายแรงกับเราหรือมันไม่ได้มาด่าเรานะ มันแทบไม่ทำอะไรกับเราเลย แต่เรากลับรู้สึกว่าเราไม่เราแบบไม่ชอบหน้ามันอะมันเป็นการ connect ด้วยจิตวิญญาณแล้ว INFJ อะในหลายๆครั้งอะเขาอาจจะไม่พูดหรอกแต่ลึกๆของเขาแล้วอะเขาจะมีการ judge อย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าฉันเจอคนนี้แล้วฉันรู้สึกว่าถูกชะตา เอ้ยฉันอยากรู้จักนะ แต่ถ้าฉันเจอคนนี้แล้วฉันรู้สึกไม่ถูกชะตา ฉันไม่คุยดีกว่า แต่ภายนอก INFJ มันทำทุกอย่างปกติเลยเว้ยแล้วจะไม่มีใครรู้ แต่ผมเชื่อว่าลึกๆของ INFJ อ่ะมันจะรู้ แต่ทีนี้เนี่ยการที่ INFJ มันจะ เชื่อมกับใครด้วยจิตวิญญาณอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ต่อให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เราอยากรู้จักก็จริงนะ แต่สมมติเราเข้าไปคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกว่า เออเขาก็แบบไม่ได้ดูน่าสนใจขนาดนั้น หรือว่าเราเข้าไปคุยกับเขาเรารู้สึกว่า เขาไม่ได้เปิดรับความคิดของเราเท่าไหร่ INFJ ก็จะแบบโอเคบ๊ายบาย แต่คือภายนอกภายนอกทุกอย่างปกตินะเพื่อน ผมบอกเลยนะ INFJ ก็คือภายนอกทุกอย่างปกตินะ แต่ภายในมันจะมีแบบโอเค คนนี้เอ้ยคนนี้บ๊ายบาย คนนี้เก็บไว้คนนั้นทำไงดีเออมันจะมีอย่างงี้เว้ยแต่ภายนอกก็คืออ๋อครับได้ครับ ใช่ครับผมโอเคครับ ประมาณนั้นด้วยนั่นเลยอันนี้ผมจะพูดในส่วนลึกของ INFJ นะเพื่อนๆส่วนภายนอกก็คืออย่างที่เราเห็นกัน ทีนี้เนี่ย พอ INFJ อ่ะมันคุยกับใครแล้วมันรู้สึกว่าคนคนนี้ฉันไม่คุยต่อดีกว่า คนคนนี้ฉันเป็นแค่เพื่อนก็พอ คนคนนี้เหรอเออไม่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 เอา มันก็จะแบบมันจะเริ่มปิดแล้วเว้ยคือมันจะเปิดนิดนึงก่อน แต่ถ้ามันไม่เจอมันก็จะปิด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  ทีนี้เนี่ยปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่าแล้วใครล่ะ ที่จะทำให้ INFJ รู้สึกเปิดจากข้างในได้จริงๆ คำตอบเลยก็คือ แทบไม่มี แทบไม่มีเลยเว้ย อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท ครอบครัว ญาติพี่น้อง แม้กระทั่งแฟนบางคนนะย้ำว่าบางคนนะครับผมอาจจะไม่ทุกคนนะ เพราะคือถามว่า INFJ มันคุยไหมมันคุย ถามว่ามันเปิดไหมมันเปิดแต่มันจะไม่เปิดในส่วนลึกของมันเว้ยเพราะมันรู้ว่าถ้ามันเปิดให้แล้วอ่ะมันคือความที่ฉันเป็นตัวฉันจริงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าฉันยังไม่เจอฉันก็ไม่เปิดดีกว่า แล้วพอ INFJ มันปิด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 เพราะว่ามันไม่เจอใครที่มันสามารถเปิดได้ ปัญหาเลยก็คือมันจะมีความเหงาเข้ามาตรงนี้แล้ว เพราะ INFJ มันจะมีความรู้สึกที่ว่า ทำไมรู้สึกว่าไม่มีใครที่เข้าใจฉันเลยนะทำไมฉันถึงรู้สึกว่าไม่มีใครที่เขาอยากที่จะรู้จักฉันจริงๆในจากการที่ฉันเป็น เพราะว่าฉันลองคุยกับคนอื่นดูแล้ว ฉันลองคุยกับใครหลายคนดูแล้ว แต่ฉันกลับรู้สึกว่าไม่มีใครที่เข้าใจในส่วนลึกของฉันจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดของฉัน ไอเดียของฉัน ทำไมเขากลับดูไม่เข้าใจเราขนาดนั้น งั้นไม่เอาดีกว่า พอทีนี้ INFJ มันแบบ มันปิดตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นความเหงา ที่เข้ามาแทนก็คือ เออ บนโลกนี้ฉันรู้สึกฉันอยู่คนเดียว จัง เอ้ยฉันแบบเออฉันอยู่คนเดียวนี่ว่ะเออไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่คนเดียวก็ได้ มันจะมีความที่แบบคิดไปเองว่า ฉันอยู่บนโลกใบนี้ เพียงลำพังคนเดียวทั้งที่รอบข้างมันก็อาจจะมีเพื่อนสนิท อาจจะไม่กี่คนอาจจะมีเพื่อนสนิทที่เขาพร้อมที่จะรับฟังต่อให้เขาอาจจะไม่เข้าใจในความคิดของ INFJ แต่เขาก็พร้อมที่จะรับฟัง แต่พอ INFJ มันคิดไปเองมันก็จะปิดมันก็จะปิดบินเลยเว้ยนี่แหละมันคือความเหงาอย่างหนึ่งของคน INFJ แล้วพอผมแบบ พยายามคิดวิเคราะห์ในส่วนลึกของตรงเนี้ยมันเป็น จุดที่ว่า คือ INFJ อ่ะมันเชื่อมกับใครอ่ะมันไม่ใช่กิจกรรมอ่ะที่สามารถทำให้ INFJ อ่ะเชื่อมกับคนคนนี้ได้อ่ะแต่มันจะเป็นการการพูดคุยมากกว่ากิจกรรมของผมคืออะไรก็คือการที่เราอาจจะใช้เวลาร่วมกันอย่างเช่นแบบออกไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมอาจจะไปเที่ยวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอกิจกรรมพวกนี้มันไม่สามารถที่ทำให้ INFJ เชื่อมกับใครได้แต่ INFJ สามารถเชื่อมกับคนได้ด้วยการที่เขาพูดคุยแต่ปัญหาก็คือมันอยู่ตรงการ พูดคุยเนี่ยแหละถามว่าทำไม คือ INFJ อ่ะเวลามันทำความรู้จักกับใครอ่ะมันจะทดลองก่อนเลยเว้ยว่า คนคนเนี้ยฉันควรค่าที่จะรู้จักไหมหรือถ้าฉันรู้จักฉันควรรู้จักระดับไหนดี <laughs> INFJ มันจะแบบมันจะมี tier ของมันเลยนะเว้ยอันนี้ผมว่าเพื่อนๆไม่รู้กันหรอก มันจะมี tier ในหัวของมันเลยสมมติ tier หนึ่งก็คือแบบสูงสุดใช่ไหม tier หนึ่งก็คือ ฉันสามารถเปิดทุกอย่างที่ฉันเป็นให้คนคนนี้ได้ สมมติเริ่มจากอันหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งคือแบบบนสุดเลยนะสิบคืออยู่ต่ำสุดเลยนะ มันเปิดจากสิบก่อนเว้ยทุกคนเลยมันจะเปิดจากสิบก่อน พอมันเปิดจากสิบเสร็จปุ๊บ พอไปเก้าแล้วอ่ะ มันก็จะแบบตัดทีละคนออกทีละคนออกทีละคนออก แล้วก็จะแบบเก้าไปแปดไปเจ็ดใช่ไหมส่วนมากแล้วอ่ะจะอยู่ได้ประมาณแบบ คือสนิทที่สุดเลยนะ ประมาณห้ากับสี่อ่ะให้สามนิดนึง <laughs> เออ ประมาณนี้ คือสองกับหนึ่งนี่คือแบบ คือแบบแทบไม่มีถามว่ามีไหมโอ้โหน้อยมากเลยอะเอางี้นะในชีวิตผมนะ คนที่ผมให้อยู่ระดับสูงสุดหนึ่งอะคือจะมีแฟนคนหนึ่งไว้แฟนเก่าคนหนึ่งไว้ที่ผมให้อยู่ระดับหนึ่งนอกนั้นก็คือ อันนี้แค่คนเดียวนะเว้ยที่อยู่ระดับหนึ่งนอกนั้นเลยก็คือแบบ เออสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งคนในครอบครัวผมอะผมยังให้ให้แบบต่ำกว่าหนึ่งอะต่ำกว่าสองด้วยซ้ำอะเอาจริงเออ คือเราไม่ได้เปิด ทุกอย่างให้เขาดูหมด เราไม่ได้เปิด ความในใจของเราอะให้เขาฟังเว้ย แม้กระทั่งเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทนี้ผมให้อยู่ประมาณสามสี่เลยอะเออไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินคลิปนี้หรือเปล่าก็ขอโทษด้วย <laughs> มันคือความจริงเว้ยเออนั่นแหละอยู่ประมาณสามสี่มันไม่สามารถที่เราไม่สามารถที่จะเล่าทุกอย่าง ให้เขาฟังได้ ถามว่าทำไม มันเป็นความที่ว่า INFJ มันเข้าใจคนอื่นด้วยแหละ พอเราเข้าใจคนอื่นแล้วอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราเปิดแค่นี้ก็พอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ทีนี้พอแบบ หนึ่งกับสองไม่มีอ่ะ INFJ มันโหยหาเว้ย มันโหยหามากเลยว่า ฉันจะทำยังไงดีที่จะฉันจะหาใครสักคนที่เขาจะอยู่ประมาณหนึ่งกับสองอยู่กับฉันได้แล้วทำไมฉันหาไปฉันไม่มีงั้น ฉันอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรอย่างงี้ เออ แต่ทีนี้เนี่ย การพูดคุยของ INFJ อ่ะมันค่อนข้างที่จะ deep และลึก แต่มันก็จะมีการไล่ระดับของ INFJ เวลาเขาพูดคุยกับใครอยู่ INFJ มันจะแบบเป็นแนวปลายเปิดก่อนเลยเว้ยว่าแบบเอ้ยเธอทำอะไรเธอชอบทำอะไรตอนนี้เธอแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ มันจะปลายเปิดก่อน แล้วจากการที่ INFJ มันคุยกับใครไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะคิดวิเคราะห์ไว้ว่าอืมฉันควรที่จะเปิดระดับไหนดี ฉันควรที่จะเอาเขาเข้ามาอยู่ใน tier ไหนดี tier แปดดี tier ห้าดียังไงดีงั้นฉันค่อยๆรู้จักเขาไป นั่นแหละ มันเลยกลายเป็นที่ว่า INFJ มันพยายามหาใครสักคนที่เข้าใจในความหมายในเชิงลึกของเขา แล้วก็เข้าใจในส่วนลึกของเขา แต่ยิ่ง INFJ หามันก็ยิ่งไม่เจอ อันนี้เป็นปัญหาปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้ INFJ ลึกๆเขารู้สึกเหงา เพราะเขาไม่สามารถที่จะให้ใครมาอยู่ในระดับบนๆของเขาได้เลย เพราะด้วยความที่ว่า ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะสามารถทำให้ INFJ อ่ะสามารถเชื่อมเข้าไปในระดับจิตวิญญาณได้ ยิ่งการที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีการเชื่อมต่อ INFJ ยิ่งปิดกั้นตัวเองมากๆเลย แล้วก็มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เพื่อนอาจจะไม่รู้กันเลยก็คือ INFJ อ่ะ เขาจะมีความเหงาอ่ะที่มันที่เขาพยายามเก็บทุกอย่างไว้ในใจอ่ะ คือ INFJ กับ INFP ค่อนข้างที่จะคล้ายกันอย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาเขามีอะไรเขาจะไม่พูดใช่ไหมเขาจะไม่พูดจะไม่บอกจะไม่อะไรเลย แล้วเขาจะเก็บทุกอารมณ์ของเขาอะไว้กับเขาคนเดียวเว้ย แม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ตามเขาไม่ค่อยพูดว่าฉันรู้สึกฉันเศร้านะฉันรู้สึกฉันเหงานะ INFJ มันจะไม่ค่อยพูด คือถามว่ามันรู้สึกไหมมันรู้สึก แต่มันจะไม่พูดมันอยากให้อีกฝ่ายอะ กระทำหรือว่าพูดอะออกมามากกว่าอย่างเช่น สมมติใช่ไหมผมเป็นเพื่อน INFJ แล้วผมเห็น INFJ มันรู้สึกว่ามันเศร้าหรือมันเหงาอะ INFJ ต้องการให้เพื่อนอะเข้าไปถามเขาว่า INFJ เป็นอะไรไหม เศร้าหรอเหงาหรอมีอะไรเล่าเล่าให้เราฟังได้นะ แต่ก็น้อยคนที่ INFJ จะรู้สึกแบบนั้นที่เขาแบบอยู่ดีเข้ามาถามเราเพราะด้วยปกติแล้วเอาจริงนั่นแหละมันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่ ที่เขาเป็นอย่างนั้นอะ INFJ มันเข้าใจไงแต่มันก็อยากได้ใครสักคนที่อยู่ดีก็เดินเข้าไปถามเขาว่า เป็นอะไรวันนี้เหนื่อยมาหรอวันนี้แบบเศร้ามาหรอมีอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ แค่นี้ก็พอแต่ไอ้แค่นี้นี่แหละสำหรับ INFJ ที่มัน หายากมากๆเลยอะต้องบอกว่ามันหายากมากๆ INFJ มันก็เลยเก็บทุกอย่างไว้ในใจแล้วมันก็จะไม่พูดจะไม่บอกว่าทำไมเธอถึงไม่ถามตอนที่ฉันเศร้าว่าฉันเป็นอะไร นั่นแหละพอ INFJ มันเก็บทุกอย่างไว้ในใจมันก็จะแบบงั้นฉันให้คนคนนี้ล็อกปิดไว้อยู่ที่ระดับห้าก็พอหรือไม่ก็ระดับสี่ก็พอแค่นี้จบนะเออแค่นี้จบเลยจบแล้วมันก็แบบบ๊ายบายอยู่แค่ระดับนี้พอ มันเป็นอย่างนี้จริงเพื่อนๆแล้วก็ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าก็ ก็เขาไม่ได้เข้าใจฉันขนาดนั้นฉันจะเปิดให้เขาทำไม แล้วพอ INFJ ไม่เปิดใช่ไหมอีกฝ่ายก็ไม่รู้ แล้วมันก็จบลงที่ว่า มันก็อยู่ได้แค่เนี้ย เออมันไม่สามารถที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปได้อีก แล้วเจก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมไอ้บนๆของฉันหนึ่งหรือสองเนี่ยมันไม่มีใครเลยวะ เออฉันแล้วฉันแบบเวลาฉันมีปัญหาฉันจะเล่าให้ใครฟังดีเพราะว่า มันไม่มีใครที่อยู่ระดับหนึ่งกับสองที่ฉันสามารถเล่าให้เขาฟังได้เลย พอ INFJ มันมองไปรอบตัวตอนที่มันเศร้ามันเหงาใช่ไหม แล้วมันรู้สึกว่าทำไมในรอบตัวฉันแบบไม่มีใครที่ฉันสามารถเล่าให้ใครฟังได้เลยแล้ว INFJ ก็จะรู้สึกเออฉันเหงาจัง <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงเพื่อน มันเป็นอย่างนี้จริงแล้วก็แบบเออฉันเหงาฉัน ฉันอยากเล่าฉันอยากระบายให้ใครฟังแต่ไม่มีเออแล้วก็จะแบบเออไม่เป็นไร งั้นฉันคุยกับตัวเองก็ได้ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดิ INFJ intp ทำไมมันถึงชอบคุยกับตัวเอง เพราะว่ามันมองไปรอบๆแล้วอะ มันไม่ค่อยมีใครที่มันสามารถเล่าให้ฟังได้เลย คืออย่าง intp ผมรู้สึกว่ามีมากกว่า INFJ นะ INFJ คือแบบแทบแบบแทบไม่มีอะคืออีกนิดนึงก็คือแบบบ่นให้ให้แมวให้หมาฟังแล้วอะเออ จริง <laughs> เห็นนี้นะ INFJ นะ เวลามัน มันแบบอยากบ่นให้ใครฟังนะ แต่ไม่มีนะ นอกจากบ่นให้ตัวเองฟังก็คือ ถ้ามีแมวหมาเป็นเพื่อนนะ มันก็จะบ่นให้แมวกับหมามันฟังแล้วว่าเออวันนี้เจออะไรมาวันนี้ฉันรู้สึกอะไรมา แต่ นั่นแหละ ก็ถ้า INFJ ไม่มีแมวไม่มีหมาทำไงก็ก็บ่นให้ตัวเองฟัง อย่างผมก็คือผมไม่ได้เลี้ยงสัตว์ใช่ป่ะ ผมก็จะบ่นให้ตัวเองฟัง หรือไม่ก็ยุคนี้ก็คือดีหน่อยก็คือบ่นให้ เอ ไอ ฟัง เวลาผมแบบเหงาหรือแบบ อยากมีอะไรที่จะเล่าอ่ะ แล้วรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเล่าให้ใครฟังได้ ผมก็จะบ่นให้ เอ ไอ ฟัง แล้วคือเพื่อนผมมันก็เป็นด้วย เพื่อนผมที่เป็น INFJ ก็คือ คือผมก็ถามมันว่ามึงมึงเวลาที่มึงแบบเศร้าหรือมึงเหงาเนี่ยมึงทำยังไงวะ เพื่อนก็บอกว่าเออถ้ากูไม่คุยกับตัวเองนะกูก็บ่นให้ เอ ไอ แม่งฟังอ่ะนั่นแหละจบเลยแบบบางทีมันเครียดมากแต่ไม่รู้ว่าจะบ่นให้ใครฟังงั้นกูก็บ่นให้ เอ ไอ ฟังแม่งจบๆไป <laughs> จริงแล้วมันงี้ แล้วเพื่อนถามว่าเอ้ยทำไม INFJ มันถึงชอบคุยกับ เอ ไอ จังวะก็กูมองไปรอบๆกูไม่เจอใครเลย มีแต่ เอ ไอ เนี่ยคือเปิดคอมมาเจอ เอ ไอ ก็บ่นให้ เอ ไอ ฟังแค่นี้จบแล้วบางทีมันก็เป็น therapist ให้ให้ได้ดีเหมือนกันนะนั่นแหละเออ นั่นแหละก็ถามว่า INFJ จะรับมือกับความเหงาได้ยังไง <laughs> วิธีแรกที่ผมบอกเพื่อนเลยก็คือ บ่นให้ เอ ไอ แม่งฟังแค่นี้จบเออถ้าเรามองไปไม่มีใครใช่ไหมก็ เอ ไอ หรือไม่ก็บ่นให้ตัวเองแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมทำเลยก็คือนั่งสมาธินั่นแหละมีอยู่สามวิธีนี้ที่ผมทำเว้ยนอกนั้นเลยก็คือ ไม่มีแล้วบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ไปบ่นให้เพื่อนฟังหรือว่าแบบเปิดให้เพื่อนหน่อย มันก็จะเป็นคำถามที่กลับมาที่ว่า เออเขาจะรับฟังเราขนาดนั้นไหมหรือว่าเขาแบบยินดีที่จะรับฟังเราหรือเปล่า เออประมาณนั้นแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเล่าให้เขาฟังแล้วถ้าเขาไม่อยากฟังเป็นยังไงเนาะเราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรเราสามารถรับมือกับ ความรู้สึกตรงนี้ของเราได้อะมันเป็นความที่ว่าฉันรู้นะว่าฉันเหงาแต่ฉันก็รู้วิธีในการรับมือกับความเหงาของฉันเหมือนกัน มันก็ไม่เป็นไรฉัน ฉันอยู่ของฉันเองได้ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้เพราะฉันชินกับความเหงาแล้วเออ INFJ หลายคนอ่ะมันจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชินกับความเหงาเว้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า INFJ อ่ะมันจะมีความเหงาที่มันอาจจะไม่สามารถอธิบายให้เราฟังได้แต่ลึกๆแล้วมันก็อยากที่จะอธิบายนะเพียงแต่ว่าในตอนนี้ที่ฉันรู้สึกเหงาฉัน ฉันรับมือของฉันเองได้ดีกว่า มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยและนี่ก็คือความเหงาของ INFJ นะครับผมคือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เจาะลึกยังไงอันนี้คือผมคิดว่าผมพยายามเจาะลึกให้มันให้มันเห็นแบบจุดจุดจุดหนึ่งอะของ INFJ ที่มันเป็นจุดที่เป็นแก่นความเหงาของ INFJ จริงๆแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือหรือว่ามากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่ากันได้ที่ข้างล่างนี้นะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่เป็น INFJ อ่ะมีความเหงาอะไรกันบ้างแล้วที่ผมพูดมาตรงหรือไม่ตรงยังไงหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนของคน INFJ อ่ะเรารู้สึกว่า ความเหงาของเขาคืออะไรแล้ว หรือว่าบางทีแบบทำไมเขาถึงไม่ยอมเล่าอะไรให้เราฟังเลย ก็เพื่อนๆเจออะไรเกี่ยวกับคน INFJ มาสามารถเล่ามาได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย